แกะเปลือกกลางแปลง สาระน่ารู้เรื่องเกษตร โรคแอนแทรคโนสในพริก โรคแอนแทรคโนสหรือโรคกุ้งแห้ง เกิดได้ในทุกระยะการเจริญเติบโต โดยเฉพาะผลพริกใกล้สุก ขนาดของแผลไม่แน่นอน ถ้าอากาศมีความชื้นสูงจะมีเมือกเยิ้มสีส้มอ่อน หรือสีดำซ้อนกันเป็นวง โดยโรคจะระบาดรุนแรงในสภาพที่มีความชื้นสูงหรือฝนตก ห้า แนวทางการป้องกันโรคกุ้งแห้งในพริก หนึ่ง คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์จากผลพริกที่ไม่เป็นโรคมาปลูก สอง ก่อนปลูกคลุกเมล็ดพันธุ์พริกด้วยสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรา หรือแช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำอุ่นที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง องศา นาน สามสิบ นาทีเพื่อกำจัดเชื้อรา สาม ไม่ปลูกต้นพริกแน่นเกินไป ทำให้มีความชื้นในแปลงสูงและโรคจะระบาดได้ง่ายและรวดเร็ว สี่ หมั่นตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ หากพบโรคให้ทำลายต้นพืชที่เป็นโรคโดยการถอนไปเผาทิ้ง เพื่อลดปริมาณของเชื้อสาเหตุในฤดูปลูกต่อไป ห้า พ่นสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรา พ่นทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้งในระยะดอกออกจนถึงระยะติดผล สนับสนุนโดย HB หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาหารเสริมพืช นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ธาตุอาหารพืชชนิดน้ำ เอส ดี นำเข้าจากฝรั่งเศส สารปรับปรุงดิน เอส ดี สารปรับปรุงดิน เอส ดี ไซ ปุ๋ยอินทรีย์ เอส ดี มูล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่